ในรูปแบบงานร่วมสมัยเนาะ สำหรับวันพูกนะครับผม ก็ยังมีกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ ซึ่งจะเป็นรำวงร่วมสมัยนะครับ โดยกลุ่มรำวงย้อนยุคของชุมชนขัวแคนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ พรุ่งนี้เฮาก็จะใส่ธีมเป็นเสื้อลายดอกเนาะ มาแอ่วกันนะครับ มารำวงกันที่ขัวศิลปะนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่หลวงแก้วเนาะ โดยการนำของแม่หลวงแก้ว แล้วก็ชุมชนบ้านขัวแคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็เชิญรับฟังบทเพลงจากอาจารย์แดนชัย ลีอินทร์
เทศกาลศิลปะร่วมสมัย เชียงราย Art Festival ร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
เจ้า วันนี้จะปามา
จังหวัดเชียงราย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย บริษัทนาวี จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราม้า เครือข่าย ฟอนโปรดักชั่น ร้านอาห มาออกเวิร์ค พัชรแบรนด์ รีเซิร์ชมีเดียแอนด์คอนสตรักชั่น โรงแรมชูการ์ปาร์คแกรนด์ฮิลไซด์
สวัสดีค่ะก่อน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เทศบาลนครเชียงราย โตโยต้าเชียงราย และชุมชนขัวแคร่
เจ้าปัญหา
ขัวศิลปะ เชื่อมคน เชื่อมศิลปะ เชื่อมวัฒนธรรม ร่วมสร้างสรรค์เชียงรายสู่เมืองศิลปะในระดับสากลอย่างยั่งยืน
เดี๋ยวคราวหน้าถ้ายังมีงานนี้อยู่เราใส่ชุดเนซึโกะไปเลย คนร้อนทนเลย คนร้อนจ้า ถ่ายรูปเป็นเนซึโกะได้ปะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ถ้าเอารูปเนซึโกะ
เย้
อ๋อ วาดน้องก่อเจ้านี่
เจ้า
อ๋อ น้องคนไหนเจ้า คนนี้กา คนนี้กาเจ้า
ค่ะ
เหมือนก่อนี่
เหมือนไหม
เหมือนอยู่กา อ้ายเปิ้นดูน้องแล้วก็วาดเลยกาเจ้า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ดูเขาวาดน้อง น้องหยังเจ้า อุ๊ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โชว์ให้ป้าดูหน่อย
โชว์ให้ป้าดูค่ะ
อุ๊ย เหมือนก่อ <laughs> น้องหยังเจ้า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไม้ค่ะ
น้องไม้เหรอ
ค่ะ
น้องไม้ว่าเหมือนไหม พี่เขาวาดเหมือนไหม เหมือนเหรอคะ อ๋อ วาดไว้แต่ใดเจ้า
20 บาทเจ้า
อ๋อ เหมือนอยู่เนาะ
มันจะเป็นการ์ตูน
อ๋อ ดูเหมือนอยู่
เอาโทรศัพท์มาเลยครับ
ดูไหม เหมือนไหม เหมือนไหม ดูหน้า โอ๊ย เหมือนจริงๆ ด้วย <laughs> มีเสื้อผ้าพื้นเมืองขายด้วยนะคะ
ไป พนอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อ กลัวเสียนัก กลัวคำป้อยอ กลัวน้ำตาหล่อรินทรวง หมู่เฮาชาวเหนือ น้องของชาย เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย เปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮา เปิ้นคงทิ้งเราน้ำตาไหลร่วง หากหลงลงโดนคำหลอกลวง ช้ำทรวงเหมือนดังบัวบาน คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรีไม่เออแม่หญิง เยือกเย็นสดใสเหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้ากายสมสาร อีกแค่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ